สวัสดีค่ะ วันนี้มาฉีดสวัสดีค่ะ วันนี้มาฉีดเข็มสองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเอกสารยื่นให้นะคะ
เขาเสร็จแล้วแม่
ไป ไปได้เลยค่ะ
อาการ
มาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะยื่นเอกสารนะคะลูก
ยื่นเอกสารเลยค่ะลูก นะ ไม่ต้องนั่งลงเลยค่ะ
เข็มอะไรคะ
เข็มสองค่ะ
เข็มสองหนูเอาเสื้อแขนเอาเสื้อขึ้นนะลูก ไม่มีอาการ
ไปถ่ายรูปหน่อย
อ่ะพี่ยังไม่เสร็จหนูรับเอกสาร
ดูการ์ตูนเพลินๆไป แต่พี่คนสวยมือเบาเห็นไหม ไม่เจ็บเลย เสร็จแล้ว <laughs> ไวมากเลยฮะ
จะรอรับเอกสาร
รู้ตัวปะเนี่ย ไปนั่งรอไปยืนรอเจ็บนิดเดียวเห็นไหมพี่เขามือเบา
เจ็บนิดเดียว จะไปสังเกตอาการจุดที่สี่ก่อนนะคะ
รู้ตัวปะเนี่ยว่าฉีดไปแล้วเนี่ย งงไปเลย
ไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวเราหลบเผื่อคนอื่นเข้ามา เราตรงนี้ เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงคะไม่รู้สึกเลยวันนี้คนน้อยมากเลยอ่ะ
แม่คะเอกสารค่ะ
ฝั่งผู้ใหญ่คนเดียว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โชคดีมากเลยอ่ะ คนน้อย
สี่เลย
ไปเราไปจุดที่สี่
มือเบาจัง
เราไหม
เบา
แม่ดูแล้วพี่เขาแบบเห็นฉีดคนก่อนนะนั้นน้องเขา
ไม่ร้อง
ไม่นี่อะไรเลยไงแม่ก็ว่า
เบากว่าคราวที่แล้วอีก
ป้าใช่ไหมเขาที่แล้ว
ใช่ใช่เบา เบามาก
เดี๋ยวเราลองดูสิว่า อ่ะ เดี๋ยวแม่สอบถาม
โอ้ยหนูชอบเรื่องนั้น
หนูไปนั่งรอเดี๋ยวแม่ถามเจ้าหน้าที่เขาก่อน